ฮีโร่แต่ละฤดูกาลว่าคุณใช้ใครไม่ได้ คุณใช้ฮีโร่สมดุลไม่ได้ คุณใช้สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงบวกบวกเนี่ยไม่ได้ อันนี้คือรูปฮีโร่ผู้หญิง นะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ผมจะเน้นทีมแรกอย่างเดียวเนี่ยตอนตั้งแผนนะผมจะเน้นทีมแรก ทีมแรกที่ผมใช้เมื่อสักครู่ก็คือนั่นแหละเนี่ยอันนี้เลย ใช้ทีมนี้แหละ ในการไป ตีกับคนอื่นเขาอะนะ ก็ไม่รู้ส่วน ไอเจ้าเดโลที่ผมบอกถ้ามันลงมาคนเดียวเนี่ย ถ้ามันลงมาคนเดียวเนี่ยมันไม่เก่งนะฮีโร่สายโจมตีอ่ะ มันจะต้องลงมาสองคนนะไอเจ้าเดโลนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ผมส่วนมากผมเล่นเนี่ยใช้ซับสองตัว ไม่รู้ว่ามันคือถามว่าแผนที่ผมเล่นมันเก่งอะไรไหมมันไม่เก่งหรอกครับแต่มันเป็นแผนที่สามารถสู้กับทุกทีมได้ โดยไม่เป็นรองมากผมใช้คำว่าไม่เป็นรองมากแล้วกันนะ อันนี้ผมเขาใส่ตีไวใส่อะไรไม่รู้ผมใส่ คิด ใส่อุปกรณ์คิดทั้งชุดนะ เพิ่มโอกาสติดคีอีกนะอะไรพวกนี้ คือผมก็ไม่รู้นะผมใส่ของผมอย่างนี้นะไม่เหมือนคนอื่นไม่อะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่า ผมเล่นเนี่ยผม เอาแนวแบบโป้งป้างโป้งป้างจบไอเนี่ยถ้ามันมีผมจะให้ดูว่าไอเนี่ยถ้ามันมีฮีโร่โจมตีสองตัวมันเก่งนะเดโลนะแต่ถ้ามันลงมาตัวเดียวมันไม่ได้เรื่องนะมันบางแบบแป๊บเดียวมันทิ้งตัวเลยนะ <laughs> โอ้ยแต่ถ้ามาเจอเอสเจออาจจะร่วงเหมือนกันนะ แต่ถามว่าถ้ามันลงมาคู่เนี่ยมันใช้ได้นะมันหนาบึกเหมือนกันนะ แต่ถ้าแบบว่ามันตัวเดียวเนี่ยแป๊บเดียวมันทิ้งตัวไปแล้วป่านนี้ <laughs> ไอเดโลนตัวใหม่ที่มันออกมาป่านนี้ทิ้งตัวไปนานแล้วอันนี้แพ้ <laughs> ลองดูนะผมก็ไม่รู้นะแต่ใส่ฮีโร่โจมตีไปสองตัวใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างเห็นเนี่ย ไออะไรนะไอพาตันเนี่ยผม ชนเพดานตั้งแต่วันที่2แต่ผมดึงออกจากตู้เนี่ย ไม่มีโบนัสไอไม่มีไอแบบ800ขายแล้วอะเป็นอาทิตย์ฝ่าจะดึงออกว่าผม ข้องใจว่ามันเก่งหรือเปล่ามันอะไรต้องไปเอาอีกไอดีไป test หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันถึงจะแบบว่าอ่ะดึงก็ดึงเพราะว่าหินมันหายากช่วงนั้น โอ้โหแต่มาเจอไอเอสนี่เรียบร้อยณเวลานี้มันเป็นของเอสอยู่แล้ว เนี่ยผมก็เล่นอันนี้นะไอที่แบบว่าขึ้นไปสูงๆผมก็ใช้อย่างเงี้ยนะ โอ้ยแพ้6,300อีก แต่ไอทีมที่แบบว่าผมเล่นแน่นๆเลยนะใช้สัตว์บวกเนี่ย ผมจะใช้ทีม2ซับ นะก็คือใช้ทั้งอลิสแล้วก็ใช้เคลมิด นะเพราะถือว่ามันลบ buff ไวแต่ว่าไอทีม2ซับเนี่ย เป็นรอง เป็นรองหมดอะเจอใครก็เป็นรอง แต่ว่ามันเป็นรองไม่มากแล้วก็สู้ได้กับทุกทีม เพราะว่าไอ้พี่คิดเนี่ยมัน ทำให้ตายทันทีเนี่ยไม่ต้องไปเพิ่มมันมากถ้ามันซ้อนได้ก็คือจบ ส่วน ฮีโร่ซึ่งเป็นเมต้านะก็คือผมเหลือพรุ่งนี้ก็ตันแล้วเวลตันละไอ้เจ้าเตโออ่ะ พรุ่งนี้เวลตันละณเวลานี้ยังเป็นเมต้าของเตโอนะ ถ้าใครถามนะก็คือเตโอคามาเคลมิดเนี่ยณเวลานี้คือเป็นเมต้าของเตโอนะเตโอคือฮีโร่อันดับหนึ่งซึ่งมีคนใช้มากที่สุด เตโอสามารถเล่นได้ทุกแผนยืนได้ทุกแถวยืนได้ทุกตำแหน่ง ทุกแผนเขาไปได้หมดนะฮะ ใครอาจจะคิดว่ามันเป็นเมต้าของเพจพาตันเป็นเมต้าของใครไม่ใช่ฮะณเวลานี้ก็คือตัวเมต้าก็คือเตโอนะ ใน PVP นะ เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งนะ อันดับสองคุณอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะเวลานี้เพราะว่าเขามีการเพิ่ม buff โจมตีอันดับสองยังเป็นคามานะ ก็คือยังเป็นคามาอยู่นะอันดับสองรองจากเตโอนะครับผม แล้วก็ถึงจะเป็นเคลมิดนะ มีคนถามเคยมีคนถามผมว่า เมตาอะไร S speed S speed โกบอนั้นผมไม่รู้ <laughs> มาใหม่ๆมัน S มันแน่นอนอยู่แล้วแผนตีไวอ่ะ ยังไงก็ไม่มีใครสู้เขาได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ณเวลานี้ของเซิร์ฟเกาหลีตัวเมตามันเป็นเตโอนะฮะ เพราะว่า เตโอเนี่ยคือฮีโร่ที่แบบว่า เขาไปได้หมดทุกแผนการเล่นเขายืนได้หมดทุกตำแหน่งนะตัวเขาเองมันเป็นทั้งแท้งมันเป็นทั้งตัวทำมันเป็นทั้ง หลายอย่างนะลักษณะที่ skill ของเขาที่เขา ใช้นะไอแผนที่ผมใช้จุดที่เขายืนมันก็เป็นแท้ง <laughs> ให้เขาไปยืนข้างหลังก็ได้ยืนไอตรงฮีโร่สายโจมตีเขาก็เล่นเขาได้หมด ผมก็เลยบอกว่า ผม ฟันธงให้เลยฮีโร่ meta ก็คือเตโอณเวลานี้ก็คือกล่องแจกฮีโร่ตำนานบวกแจกถึงเตโอแล้วเมื่อก่อนแจกถึงแค่ลิน นะ เป็นฮีโร่ที่แบบว่าแน่นอนที่สุดแล้วใน PVP มีคนใช้มากที่สุดนะฮะ ส่วน skill ของเขาก็อย่างที่เห็นนะฮะถ้าวนไปถึง skill พุ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เรียบร้อย skill หลักๆเด็ดๆก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวช้าเท่านั้นเองนะเตโอเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวช้าไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาตายนะ <laughs> ทำให้ฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวช้านะ และไอ้ที่เด็ดอีกอย่างของเขาก็คือถ้าเขาฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะ เขาต่อเนื่องเลยนะ เขาปุ๊บที่เห็นเขาพุ่งไปพุ่งมาเพราะเขาฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ไง เขาคือได้ต่อเนื่องนะ ส่วน passive เขาก็แน่นอนครับเขาตายยาก นะฮะ เพราะว่าถ้าเลือก10 เปอร์โอกาสฆ่าเขาตายยากมันจะเป็นพวกลุ่มหลงพวก ติดเดทหรือพวกอะไรเนี่ยแบบทำให้แบบ เขาจะแพ้ skill พวกนี้มากกว่าแต่การที่จะตีให้เขาตายยากมาก <laughs> เพราะว่าเขาเป็น debuff รถถังอ่ะนี่แบตจะหมดแล้วนะ คือแน่นอนนะ PVP ยังไงคุณต้องมีเตโอยืนอยู่หนึ่งคนนะเพราะว่าเมตาเขา นะครับผม เป็นฮีโร่ซึ่งออกมาตั้งแต่ ครบรอบ1ปีนะเตโอที่ครบรอบ1ปีออกมานะ แล้วหลังจากนั้นคือเขายืนอยู่ใน PVP เป็นตัวเมตายาวนาน ยาวนานกว่าเอสอีกนะฮะ หมดเมตาของคามาปั๊บเนี่ย เตโอยืนแท่นเลย <laughs> บางคนบอกโอ้นี่เมตาของพาตันเมตาไม่ใช่ฮะณเวลานี้เป็นเมตาของเตโอนะฮะเนี่ยถ้าคุณไม่มีเตโอนะคุณแทบจะเป็นรองแล้วหรือคุณจะติดเดสคุณเลยก็ช่างถ้าพลังสูสีเนี่ยคุณเป็นรองเตโอแล้ว เตโอ skill เด็ดแค่ทำให้เคลื่อนไหวช้าเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ได้โหดอะไรนักหนาเลยแต่อันนี้คือตัวเมตา นะ PVP นะเวลานี้คือเมตาของเขา นะฮะผมก็เลยบอกว่าเมื่อเราใช้ตัวเมตาเราก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้ว ถูกไหมครับ มันก็เป็นแบบนี้แต่พอคุณมาจากโกบอคุณเล่นอะไรนะไอซีซั่น2อะตัวเมตาเป็น S อยู่แล้ว นะกับแผนของเขาอะ ใครตีไว้คุณนั้นชนะอยู่แล้วแล้วหลังจากS แล้วเนี่ยตัวเมตาชื่อคารินนะผมไม่ได้พูดผิดนะ ตัวเมตาชื่อคารินนะก่อนที่จะเป็นคามา ให้คุณลองดูแล้วกันว่าผมพูดจริงหรือเปล่า ตัวเมตาตัวแรกคือ S นะฮะแล้วตัวต่อไปชื่อคาริน <laughs> แล้วถึงจะเป็นคามานะเจฟนี่ไม่เกี่ยวใช้ตัวอื่นแทนได้แล้วถึงจะเป็นคามาแล้วถึงจะมาเป็นเตโอนะ เท่าที่ผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะตัวเมตา ใน PVP นะ ฮีโร่ซึ่งเป็นเมตา PVP อ่ะแบตหมดแล้ว ได้เวลา หาไอ้ที่ฟาร์มแล้ว นี่ดีไม่เจอเชฟคามาคารินนะ แบตหมดก่อนไอ้นี่แน่เลย เนี่ยโอเคฮะเนี่ยฮีโร่เมตาเท่าที่ผมไล่ให้ฟังอ่ะก็คือตามที่ผมพูดเลย นะฮะ เป็น S ก่อนเลย S Speed นะฮะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะฮีโร่ตัวเมตาตัวต่อไปชื่อคาริน นะฮะแล้วก็เป็นคามาแล้วก็เป็นตัวเนี้ยที่ผมเล่นให้ดูอยู่เนี่ยณเวลานี้ก็ยังเป็นตัวเมตายาวนานคือเตโอ นะครับผม ใครจะบอกว่าเป็นเมตาพาตันเมตาฮะเตโอฮะฮีโร่อันดับหนึ่งใน PVP นะเวลานี้อันดับ2คือคามา อันดับ3คือเคลมิดครับ อันนี้ผมฟันธงให้เลยผม ไม่ใช่ว่า ใช้ความรู้สึก